สวัสดีครับ สวัสดีนะครับวันนี้นะครับพวกเรากองสันทนาการนะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับสารท้านะครับจากละครวารสารนะครับ ซึ่งนะครับท้าให้เราเข้าร่วมแคมเปญนะครับ Ice Bucket Challenge Thailand แคมเปญนี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งแคมเปญนะครับที่ช่วยเหลือ ให้แก่ผู้ป่วยที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ ซึ่งวันนี้กองสันของเราโดนท้าดีนะครับขอบอกเลยว่า ยอม
เอา
ยอมได้ที่ไหนครับโอ้โห
She may be the face I can't forget, the trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song the summer sings, maybe the chill the autumn brings.
ครับนะครับซึ่งตามกฎนะครับเราก็จะขอท้าอีก3บุคคลครับ1เลยนะครับชุมนุมรักบี้ธรรมศาสตร์นะครับ2ครับ CU Angel จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ3นะครับท่านอธิการบดีอาจารย์สมคิดเลิศวิทูลครับสวัสดีครับ